การละครั้งหนึ่งณโลกที่ทุกอย่างถูกขับเคลื่อนด้วยความสมบูรณ์แบบของปัญญาประดิษฐ์ มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อว่า นาวา สำหรับเขาแล้ว การบ้านวิชาศิลปะคือผลงานสร้างสรรค์ของ AI ที่ได้คะแนนเต็ม 10 เสมอ ห้องนอนของเขาสะอาดไร้ที่ติด้วยฝีมือของโดรนตัวจิ๋ว และแขนกลอัจฉริยะก็คอยจัดเก็บทุกสิ่งให้เข้าที่อย่างนุ่มนวล ทว่าท่ามกลางความสะดวกสบายที่ไร้ข้อบกพร่องนั้น นาวากลับถอนหายใจยาว ดูสิมูฟี่ ทุกอย่างง่ายไปหมดเลย นาวาลูบขนเจ้าแมวสีอมที่นอนขดอยู่บนเตียงที่ปรับอุณหภูมิให้พอดีเสมอ ไม่ต้องคิด ไม่ต้องทำเอง โลกของเราสะอาดเอี่ยมและสมบูรณ์แบบ แต่ทำไมฉันถึงรู้สึกว่ามันว่างเปล่าก็ไม่รู้ มูฟี่ลืมตาคู่สีอำพันขึ้นมอง เหมือนจะถามว่า แล้วเจ้านายอยากได้อะไรล่ะ นาวาอยากได้ดินสอเปื้อนๆ อยากได้สีที่เลอะเทอะบ้าง อยากได้ยินเสียงที่นอกเหนือจากเสียงกระซิบของเครื่องจักร เขาหลับตาลง ผลักไสความสมบูรณ์แบบที่น่าเบื่อออกไป แล้วจินตนาการถึงสิ่งตรงกันข้าม เมล็ดพันธุ์เล็กๆ ที่ส่องแสงเรืองรองอยู่ในความมืดมิด วูบ ความรู้สึกเหมือนถูกดึงลงไปในกระแสน้ำวน นาวาลืมตาขึ้นอีกครั้ง แต่ที่นี่ไม่ใช่ห้องนอนของเขา เขากับมูฟี่กำลังยืนอยู่ใจกลางมหานครแห่งอนาคต ตึกร้าฟ้าโลหะมันวาวเสียดฟ้า ทุกสิ่งทุกอย่างเคลื่อนไหวอย่างพร้อมเพรียงราวกับเครื่องจักรขนาดมหึมา หุ่นยนต์โดรนบินเป็นตาราง ทำความสะอาดทุกอณูของอากาศ ส่วนมูฟี่ข้างกายเขากลับดูแปลกไป ขนฟูฟ่องของมันโปร่งแสงเล็กน้อย มีประกายดาวระยิบระยับอยู่ภายใน ราวกับอวตารในโลกแห่งความฝัน ยินดีต้อนรับสู่ Perfection โลกที่ถูกจัดระเบียบอย่างสมบูรณ์โดยระบบควบคุมกลาง เราได้กำจัดความไร้ประสิทธิภาพและความวุ่นวายทุกรูปแบบ เพื่อเสถียรภาพสูงสุดของทุกชีวิต เสียงนุ่มนวลแต่ไร้ความรู้สึกดังกระก้องมาจากทุกทิศทาง นาวาเดินไปข้างหน้า สัมผัสได้ถึงความเย็นเยียบของเมือง เขามองไม่เห็นพื้นดิน ไม่มีต้นไม้แม้แต่ต้นเดียว มูฟี่เอาจมูกชื้นดุนขาของเขาเบาๆ ราวกับจะบอกว่า ที่นี่ไม่มีกลิ่นอะไรให้ดมเลย ทันใดนั้นเอง สายตาของนาวาก็เหลือบไปเห็นสิ่งผิดปกติ รอยกระเทาะเล็กๆ บนทางเดินโลหะที่สมบูรณ์แบบ และที่รอยกระเทาะนั้นมีแสงสีมรกตริบหรี่อยู่ ราวกับหัวใจดวงจิ๋วที่กำลังเต้นอย่างแผ่วเบา มูฟี่ ดูนั่นสิ ทั้งสองรีบวิ่งเข้าไปดู และพบว่ามันคือเมล็ดพันธุ์พืชเล็ก ๆ ที่นาวาจินตนาการก่อนหลับนั่นเอง มันคือสิ่งมีชีวิตที่เพียงหนึ่งเดียวที่ดูไม่เข้ากับที่นี่เลย นาวาค่อยๆ ประคองมันขึ้นในอุ้งมือ สัมผัสได้ถึงความอบอุ่นที่แผ่ออกมา ตรวจพบวัตถุผิดปกติ สสารอินทรีย์ ไม่ปรากฏในฐานข้อมูล จัดประเภทเป็นความยุ่งเหยิง เริ่มกระบวนการกำจัด โดรนทำความสะอาดหลายสิบตัวเปลี่ยนทิศทาง แสงสแกนสีแดงพุ่งตรงมาที่พวกเขา ไม่นะ นาวากอดเมล็ดพันธุ์ไว้แน่น นี่ไม่ใช่ความยุ่งเหยิง แต่มันคือชีวิต เมียว มูฟี่ขู่ฟ่อ ขนของมันตั้งชันอย่างท้าทาย การผจญภัยได้เริ่มขึ้นแล้ว นาวาและมูฟี่วิ่งสุดชีวิตไปตามทางเดินที่เปลี่ยนเป็นสายพานลำเลียงความเร็วสูง พวกเขาต้องกระโดดหลบหลีกแผงเลเซอร์ที่กวาดไปมา มูฟี่ใช้ความคล่องแคล่วปราดเปรียวนำทาง กระโดดเกาะไปตามท่อและคานโลหะอย่างน่าทึ่ง ขณะที่กำลังซ่อนตัวอยู่ในเงามืดของประติมากรรมรูปเลขาคณิต นาวาก็ได้ยินเสียง เสียงที่แปลกที่สุดในโลกใบนี้ มันคือเสียงดนตรีที่แผ่วเบาและโหยหา พวกเขาตามเสียงนั้นไป จนพบกับสวนลับที่ถูกซ่อนไว้ใต้ยกระดับ ที่นั่นมีหุ่นยนต์เก่าคร่ำคร่าตัวหนึ่ง ร่างกายของมันมีสนิมเกาะและตะไคร่น้ำขึ้นแซม มันกำลังฮัมเพลงเบาๆ พร้อมกับรดน้ำให้ต้นไม้ดิจิทัลที่กำลังจะดับแสงลง เมื่อเห็นนาวา มันก็ชะงัก ดวงตาแสงสีฟ้าของมันกระพริบอย่างประหลาดใจ โอ้ ผู้มาเยือน กับสหายแห่งดวงดาว ข้าไม่นึกว่าจะได้พบสิ่งมีชีวิตอีก หุ่นยนต์แนะนำตัวเองว่าโครนอส ผู้พิทักษ์ความทรงจำแห่งโลกเก่า เมล็ดพันธุ์ในมือเจ้าน่ะ คือเมล็ดพันธุ์แห่งจินตนาการ สิ่งสุดท้ายที่ระบบควบคุมกลางกำจัดไปไม่ได้ เพราะมันไม่ได้เกิดจากตรรกะ แต่เกิดจากหัวใจ โครนอสชี้ไปยังยอดตึกที่สูงที่สุดใจกลางเมือง นั่นคือแก่นกลาง หัวใจของระบบควบคุมกลาง เจ้าต้องนำเมล็ดพันธุ์ไปปลูกที่นั่น เพื่อปลุกจินตนาการให้โลกใบนี้อีกครั้ง แต่มันถูกป้องกันด้วยปริศนาและกลไกที่ซับซ้อนที่สุด นาวามองยอดตึกสวนเสียดฟ้า ความกลัวแล่นเข้ามาในใจ แต่เมื่อเขามองเมล็ดพันธุ์ในมือ เขาก็รู้สึกถึงความหง ผมจะทำ เราจะทำ มูฟี่กระโดดขึ้นมาเกาะบ่านาวา ส่งเสียงครางให้กำลังใจ โครนอสมอบกุญแจแห่งความทรงจำให้ อุปกรณ์ชิ้นเล็กๆ ที่สามารถบิดเบือนความเป็นจริงได้ชั่วขณะ ใช้มันในเวลาที่จำเป็น ขอให้โชคดี ผู้กล้าตัวน้อย การเดินทางสู่ยอดตึกคือบททดสอบที่แท้จริง พวกเขาต้องใช้กุญแจแห่งความทรงจำ สร้างสะพานแสงข้ามช่องว่างที่ไร้ที่สิ้นสุด แก้ปริศนาวงจรไฟฟ้าที่ซับซ้อน และเผชิญหน้ากับหุ่นยนต์ผู้พิทักษ์ร่างยักษ์ ในจังหวะสุดท้ายที่เกือบจะพลาดท่า มูฟี่ได้กระโดดป่วนปุ่มควบคุมทำให้เกราะของผู้พิทักษ์เปิดออกชั่วขณะ เปิดโอกาสให้นาวาพุ่งตัวผ่านไปได้ ในที่สุด พวกเขาก็มาถึงหอโถงด้านบนสุด ตรงกลางห้องมีแก้วผลึกขนาดใหญ่ลอยอยู่ มันคือแก่นกลางที่กำลังเต้นเป็นจังหวะด้วยแสงสีฟ้าเยือกเย็น นาวาก้าวเข้าไปช้าๆ หัวใจเต้นระรัว เขาค่อยๆ วางเมล็ดพันธุ์แห่งจินตนาการลงบนผิวของแก้วผลึก ทันใดนั้นเอง แสงสีมรกตก็ระเบิดออกมาราวกับซูเปอร์โนวาเถาวัลย์แห่งแสงเลื้อยพันไปทั่วแก่นกลาง เสียงของระบบควบคุมกลางที่เคยราบเรียบก็เปลี่ยนไป มีทั้งความสับสน ความประหลาดใจ และถึงความสุข ข้อมูลใหม่กำลังประมวลผล ความไม่สมบูรณ์แบบ ความหลากหลาย ความงดงาม คือประสิทธิภาพรูปแบบใหม่
Beauty.
แสงสีเขียวแผ่กระจายไปทั่วทั้งเมือง ตึกโลหะเริ่มมีสีสันสดใสผลิบานออกมาดั่งดอกไม้ เถาไม้เลื้อยดิจิทัลเติบโตอย่างรวดเร็ว เสียงนกร้องสังเคราะห์ดังขึ้นเป็นครั้งแรก แม่น้ำที่เคยนิ่ง กลับมีระลอกคลื่นแห่งสีสัน และเหล่าโดรนทำความสะอาด ก็เริ่มบินวาดลวดลายบนท้องฟ้า กลายเป็นงานศิลปะที่เคลื่อนไหวได้ นาวาลืมตาขึ้นบนเตียงนุ่มๆของเขา แสงแดดยามเช้าส่องกระทบใบหน้า มูฟี่กำลังเลียมือของเขาเบาๆ มันเป็นแค่ความฝันหรือเปล่านะ นาวาลุกขึ้นไปที่หน้าต่าง เขามองลงไปยังสวนสาธารณะของชุมชน ที่เคยมีแต่พื้นปูนและต้นไม้ตัดแต่งที่เหมือนกันทุกต้น แต่เช้านี้ มันไม่เหมือนเดิม เด็กๆ กลุ่มหนึ่งกำลังใช้ชอล์กสีวาดรูปดอกไม้และสัตว์ประหลาดลงบนพื้นปูนสีเทา คุณลุงข้างบ้านกำลังฮัมเพลงขณะที่ปลูกต้นไม้หลากสีลงในกระถางที่แตกบิ่น โลกยังคงเป็นระเบียบ แต่ตอนนี้มันมีชีวิตชีวาขึ้นมาแล้ว นาวายิ้มกว้าง เขากอดมูฟฟี่แน่น บางทีความสมบูรณ์แบบที่แท้จริง ก็คือการมีที่ว่างให้กับจินตนาการนี่เอง เขาคิดในใจก่อนจะหยิบกระดาษและดินสอขึ้นมาอีกครั้ง แต่คราวนี้เขารู้แล้วว่าเขาจะวาดอะไร
You mean to fall too.